สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาชมรีวิวนะจ๊ะตัวนี้นะคะ ไอตัว เสื้อชั้นในเกรด B นะคะป้ายจินนี่058วันก่อนเปิดเกรด จะบอกเปิดเกรด A ไม่ได้ วันก่อนก็เปิดอีกรหัสหนึ่งเนาะที่เขาแจ้งว่าเป็นเกรด A แต่งานมันเป็นเกรดรวม AB เนาะ วันนี้ลองเปิดเกรด B ของเขาดูหน่อย มา เหมือนจะมีปนแบบเป็นงาน sport bra มาด้วยนะเนี่ย ดูก่อน สวัสดีค่ะ มันน่าจะปนแบบพวกบรามา ด้วยรุ่น เกรดนี้ต้องบอกว่าเกรดนี้เกรด B ตอนนี้งาน oversize ก็จะมีงาน oversize งาน plus size ก็จะมีป้ายจินนี่นะคะ แล้วก็ ป้ายน้ำยังอยู่หรือเปล่าเกรด B อ่ะ แล้วก็ป้ายดาเลียนะคะดาเลีย092นะรอบที่แล้วถ้าใครไม่ทันนะลูกค้า รอบนี้เข้ามาเพิ่มแล้ว จำนวนตัวก็ค่อนข้างจะเยอะนะจ๊ะ45 โลนะ เดี๋ยวหันพัดลมก่อนพัดลมหมุนไปไหนก็ไม่รู้นะ งานเกรด B มีปน พวกบราด้วยนะลูกค้า มินิบรา เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคุณลูกค้าเดือนธันวาคม จะปีใหม่แล้ว สนใจงานตัวไหนก็สั่งได้เลยนะจ๊ะสั่งได้เลย เนาะ บางตัวมันก็แบบ โครงบิดเบี้ยวเนาะโดนอัดก้อนมานะจ๊ะ โอ้ my god โห มันฟรุ้งฟริ้งดีนะ แต่ขนไหม แจ็คเก็ตผ้าฟลีดยังมีอยู่ไหมคะหมดค่ะ คุณเปียโน หมดแล้วจ้าหมดเมื่อวานนี้มีแจ็คเก็ตผ้าวอร์มนะคะ มีแจ็คเก็ตผ้าวอร์มจินนี่154ตอนนี้ถ้าเป็นแจ็คเก็ตก็จะมีแต่แจ็คเก็ตผ้าวอร์มนะคะตอนนี้เนาะ ไอ้ผ้าฟลีดหมดแล้วหมดเมื่อวานนี้นะจ๊ะ ลูกค้าบอกว่าอยากให้ซื้อของแต่ถามอะไรก็หมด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  ขนม เลี้ยงเหรอ <laughs> เลี้ยงเหรอ ไม่กิน <laughs> จินนี่058จินนี่058โอ้โหน้องขนน้องขน ฟุ้งเต็มไปหมดเลย ขอโกยหน่อยนะลูกค้า จินนี่058เสื้อในคลาสไซส์นะจ๊ะ เสื้อในคลาสไซส์เกรด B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  Eco Eco มัน ป้ายนี้เขาปนแบบ มันต้องบอกอะเนาะ มันมีเขาเรียกอะไรนะที่มันเป็นแบบ เกรด B นะมันจะเป็นมีแบบปนพวกมินิบราคล้ายๆแบบ sport bra นะคะ mini bra ด้วยแล้วก็ มีปนเหมือนเป็น เสื้อในที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำอะคุณลูกค้าบิกินี่อ่ะ ปนมาด้วยป้ายนี้อ่ะ นี่ก็ต้องบอกลูกค้ารีวิว เนี่ยมันจะแบบเนี่ยเหมือนแบบเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะแต่เป็นของบิกินี่อ่ะ ปนมาด้วย วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยเย็นนะเนาะลูกค้า หน้าหนาวจะหมดแล้วหรือยัง น่าจะหมดแล้วมั้งไม่ค่อยเย็นแล้ววันนี้ เยอะ เอาอันนี้ชาร์จให้พี่หน่อยดิ อยู่ข้างในอ่ะให้วิกัสชาร์จให้ก็ได้ สายดำอ่ะ เขา แล้วมันมีที่มันไม่ใช่เสื้อในคุณลูกค้ามันเป็นบรารวมอ่ะ บรารวมตัวนั้นก็สวยนะเกรดบี ตัวนั้นก็สวยนะ3,990ตัวนั้น โกยเถโยม โกยเถโยมโกยเถโยม แป๊บนึงนะลูกค้าขอโกยก่อน เดี๋ยวต่อจากเสื้อในอันนี้เดี๋ยวจะเปิดไอตัว แจ็คเก็ตวอร์มของป้ายจินนี่เนาะลูกค้า แจ็คเก็ตวอร์มป้ายจินนี่154สวัสดีค่ะมีงานกางเกงยีนผู้ชายยกกระสอบไหมคะมีค่ะ คุณลูกค้าจ๋ามีตอนนี้มีงานปนแบรนด์นะคะกระสอบละ 3,900 บาทแต่ตัวนั้นจะเป็นเกรด C เนาะแล้วก็จะเป็นมียีนรีวายนะคะ มียีนรีวายแต่ถ้าเป็นชายล้วนก็แนะนำเป็นงานปนแบรนด์เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นรีวายอ่ะมันอาจจะมีติดผู้หญิงมาด้วยนะคะ รีวายมีติดผู้หญิงมาด้วยแต่ก็ไม่เยอะหรอกแต่มันก็มีติดมาแต่ถ้าอยากได้งานผู้ชายล้วนก็แนะนำเป็นงานปนแบรนด์ก็คือตอนนี้มีพร้อมส่งเกรด C ค่ะ 3,900 บาทนะคะคลาสไซส์ตั้งแต่ L 29ถึง38แพ็คมา100ตัวเป็นงาน US จ้ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากชมรีวิวนะคะทักแชทหาเอดมินได้เลยเนาะ ทักแชทไปหาเอดมินได้เลยนะคะขอดู รหัส MN0 MN 171 มูล171นะคะ ตัวนี้ จินนี่058นะคะ เสื้อใน plus size เกรด B ลูกค้า งานก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ รหัสจินนี่058เนาะ เป็นเสื้อใน plus size เกรด B นะคะ แต่ป้ายเนี้ยมันจะมีปน ที่มันเป็นมินิบรานะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบ เสื้อ ใน เสื้อชั้นในของบิกินี่อ่ะ มาด้วยชุดว่ายน้ำอ่ะที่มันเป็นแบบท่อนบนเนาะ มาด้วยปนมาด้วย นี่เกรดบีนะลูกค้า45 กิโลกรัมตัวเดี๋ยวน้ำให้ทีนึงขอไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่ะ